อื้อหือ โอ้โห ช่ำๆไปเลย เอาเบิ่งดู นี่พี่น้อง พี่น้องในเฮา คำช่ำๆ คำโปมๆเลยเนาะ นี่ ตำข้าวปุ้น สูตรเด็ด สูตรจัดสูตรจริง นี่ครับ
แสดงว่าบ่เป็นปอบ
อื้อหือ กับอีหยัง ตำหุ่งกับอิหยังอีก
ตำกล้วย
ใส่ตำกล้วย
นี่เด้
สาย
นี่เด้
โอ้ อื้อหือ
ถ้าไอแสดงว่าบ่เป็นปอบ
บ่ ช่ำๆเลยตัวนี้ นี่ก็ได้ โอ้ ตำกล้วยช่ำๆเลยพี่น้อง
กับ ตำกล้วยกับปูนา
อันนี้บ่ได้ตำเอง เราซื้อเพิ่นตำกล้วยนี่ อื้อหือ
อืม อืม
อื้อหือ
แสดงว่าบ่เป็นปอบ
อื้อหือ ตำกล้วยใส่อีปูนา อื้อหือ นี่พี่น้อง สุดจัดสุดจริง
นี่มะเขือนี่แหละเฮ็ดให้มันแซ่บ
เกลือขึ้นอยู่ดิ อื้อหือ <coughs>
แล้วตำใส่บักขามมาเลย
แซ่บปากช่ำๆไปเลย โอ้โห เสียงกรอบใช่ปะ
เสียงกระปู
นี่ เอา คลิปนี้ก็ <coughs> ถือว่าสำเร็จแล้วพี่น้องเนาะ คลิปนี้ถือว่าสำเร็จ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ มาจวดนำกันนะพี่น้องเด้อ ครับ